เมื่อเราลงมือทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็ปรารถนาที่จะเห็นผลของมันนะครับ ว่าผลมันจะมากมันจะน้อยอย่างไร เราก็อยากที่จะมีผลที่ได้มาก เรามาดูพระคัมภีร์ครับอยู่ใน2โครินธ์บทที่9ข้อที่6บอกว่านี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อย ก็จะเกี่ยวเก็บได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเกี่ยวเก็บได้มากนะเห็นชัดเจนเลยนะครับ เปรียบเสมือนกับการที่เราหว่าน พืชลงไปนะครับหว่านเมล็ดลงไป ถ้าเราหว่านน้อยนะครับ ไม่กี่เม็ดไม่กี่ต้นนะครับ มันก็จะได้ผลน้อย ถ้าเราหว่านได้มากนะครับ มันก็จะเกี่ยวเก็บได้มาก สามารถแปลความได้อีกนะครับ ในทัศนะของผมก็คือว่าถ้าเราหว่านนะครับ ความรักออกไปมากๆนะครับ เราก็จะเกี่ยวเก็บความรักกลับมาได้มาก เราหว่านสันติสุข เราก็จะเกี่ยวเก็บสันติสุข เราหว่านสิ่งที่เรา แบ่งปันออกไปนะครับ เราก็จะเกี่ยวเก็บสิ่งที่เราแบ่งปันออกไปได้มากนั่นเอง ดังนั้นเองนะครับ เมื่อเราหว่านสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราสำแดงผลของสิ่งหนึ่งสิ่งใด เราจะได้ผลของสิ่งหนึ่งสิ่งนั้นกลับคืนมา เราอยากจะได้อะไรล่ะครับ เราอยากจะได้ผลอะไร เราหว่านสิ่งนั้นออกไปนะฮะแล้วสิ่งนั้นจะกลับคืนมาตามพระคำของพระเจ้านะครับ เราแบ่งปันเราได้กลับคืนมา เราให้ก่อนเราได้รับกลับคืนมา และเมื่อเราตั้งใจไว้ว่าเราอยากจะได้กลับคืนมามาก หว่านน้อยได้กลับมาน้อย หว่านมากได้กลับมามาก ขอพระเจ้าอวยพรครับ ผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สวัสดีครับ